เบาๆก่อน อู้เอาเรื่องว่ะทุกคน สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามเย็นนะครับผมวันนี้ก็ เลิกงานนะครับมีเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผมหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับไป มีเหตุการณ์ที่ <laughs> ทำให้เราต้องเสียรอก เอส แอล เอ็กซ์ ดี ซี นะครับผมกับรอก พี อาร์ หนึ่งศูนย์ เอช สีลายพรางของเราไปนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ทำได้ทำการจัดมาชุดใหม่ชุดใหญ่ไฟกระพริบมากกว่าเดิมนะครับทุกคนโดยรอกที่ผมได้มาใหม่นะครับนี่ครับเป็นรอก Daiwa SV tw ตัวรหัสหนึ่งห้าศูนย์นะครับผมตัวนี้เป็นรอบแปดนะครับเพราะว่าการกรอที่เก็บแบบรวดเร็วนะครับผมไม่ไม่ต้องใช้พลังงานเยอะนะฮะในการกรอแล้วก็ body นะครับผมก็นี่ฮะสีเป็นสีเทาๆดำนะฮะเหมือน metallic นะสีเหมือน metallic นะครับผม ตัวกด free spool นะจะเป็นสีน่าจะสีเงินนะเนาะสีโครเมียมอ่ะอืมแล้วก็นี่เป็นตัวปรับหน่วงครับมีทั้งหมด เอ่อยี่สิบเบอร์ครับทุกคนก็เป็นรอบแปดนะครับตัวนี้ Daiwa tatula sv tw หนึ่งห้าศูนย์นะฮะตัวนี้เป็นรหัสหนึ่งห้าศูนย์นะครับเพราะผมเอามาเน้นงานชะโดอยู่แล้วนะผมงานใหญ่หน่อยโอเคฮะก็ได้มาครับผมชุดใหญ่ไฟกระพริบฮะแพงกว่าตัว เอส แอล เอ็กซ์ ดี ซี ที่ผมเสียไปก่อนหน้านี้อีกทีนี้อะแล้วก็คันก็แพงกว่าเดิมอีกทีนี้ใช้เป็นคัน Daiwa Exceller นะครับผมเป็น หกจุดเจ็ด ฟุตท่อนเดียวนะฮะ weight สิบ ยี่สิบห้านะครับผมนี่ฮะหน้าตาคร่าวๆนะครับผมก็เอาไว้เล่นงานชะโดครอกโดยเฉพาะเลยนะครับผมก็ตีชะโด skipping ป่าบ้างเป็นบางครั้งแต่ก็จะเน้นเป็นเซตนี้เนี่ยจะเน้นแบบเน้นครอกโดยตรงเลยนะครับผม ก็นี่ครับผมหน้าตาสวยงามเลยฮะสีนี่แบบเงานะฮะไม่ใช่สีดำด้านเหมือน เอส เอ็กซ์ ดี ซี ตัวเก่าที่ผมใช้นะฮะตัวนี้จะเป็นสีดำเงาเฮ้ยไม่ใช่สีดำเงาสีเทา metallic นะเหมือนจะเป็น metallic นะฮะโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะเอามา test ให้ดูนะครับวันนี้ว่าการใช้งานเป็นยังไงนะฮะแต่ที่ผมลองหมุน ดูคร่าวๆเนี่ยรู้สึกว่าเฟืองนะฮะถ้าเทียบกับตัว พี อาร์ หนึ่งศูนย์ เอช ตัวสีดำที่ผมซื้อไปเนี่ยเฟืองเนียนกว่านะฮะหมุนได้ลื่นมือกว่าไม่หนักไม่หนักด้วยนะฮะน่าจะมีเฟืองทุ่นแรงด้านในเยอะนะครับผม ก็เดี๋ยวจะ test กับเหยื่อยางหางเดียว skipping ทั่วไปนะครับผมตัวนี้หนักประมาณสิบห้ากรัมนะฮะเดี๋ยวเราไป ลอง test โยนกันดูเลยกับไม้ป่าแล้วก็ตีสวนลมด้วยนะครับตัวนี้ลมสวนมาทางนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเลย ว่าจะเป็นยังไงเช็คเบรกเผื่อไว้ก่อนเผื่อผิดคิวได้ชะโดขึ้นมาโอเคฮะนี่ก็จับกับสาย พี อี สี่ นะครับผมของโทมาน่าแล้วก็ช็อกโกแลตหกสิบปอนด์นะครับผมของไพโอเนียนะโอเคน่าจะข้อมูลน่าจะครบถ้วนนะฮะเดี๋ยวเรา จะตีแบบคร่าวๆให้ดูนะครับผมว่า <laughs> ตกหลุมถอยอีกหน่อย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคครับผม เดี๋ยวเราจะ test ดู อันนี้ยังไม่ได้ปรับหน่วงอะไรนะผมผมก็ยังไม่แน่ใจด้วยว่า แต่ feel การกรอทุกคนโคตรเนียนมือเลย เฟืองแบบ เนียนมือมากอะ แล้วก็ได้อยู่กบยางก็ได้อยู่ครอบคลุมนะ เมื่อกี้ลืมดู ปรับไปสิบกว่าเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวจะปรับเหลือสักประมาณเบอร์สี่ครับทุกคนเอาเบาก่อน อู้เอาเรื่องว่ะทุกคน เฮ้ย เบามือมากทุกคน เป็นการกรอที่เบามือมากครับ ผมรู้สึกว่า คุณภาพก็ตามราคาเนาะถ้าเทียบกับ Daiwa ด้วยกันนะที่ผมใช้สองตัวตอนนี้นะฮะเป็น Daiwa พี อาร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัวพันกว่าบาทนะตัวนั้นกับตัวนี้ หกพัน กว่านะฮะด้วยความที่เป็นรอบแปดราคาจะสูงกว่ารอบเจ็ดนะฮะ sv tw หนึ่งห้าศูนย์ นะครับปีสองพันยี่สิบสี่นะตัวนี้ แล้วก็ดูครับ เหยื่อสิบห้ากรัม โอ้โหตีสวนลม เกือบสี่สิบเมตรครับทุกคน ตีสวนลมด้วยนะตอนเนี้ย เกือบสี่สิบเมตรอะ ใช้ได้เลยครับ ถือว่า เบิกเนตร ที่เขาว่าถ้าคนใช้ Daiwa จะกลับไปใช้ชิมาโน่ไม่ได้เนี่ยก็ต้องรอดูยาวๆครับผมว่าความถึกทนเนี่ย จะเป็นยังไงนะสำหรับ Daiwa ตีไปก็แต่รู้สึกว่า spool นะฮะ ตัวกด free spool นะฮะ อยู่ตื้นนะถ้าเทียบกับ ตัว พี อาร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอช นะฮะตัวราคาถูก และก็เทียบกับตัว Shimano เอส เอ็กซ์ ดี ซี นะฮะ spool จะลึกกว่านี้จะกดลงไปลึกกว่านี้แต่ตัวนี้กดนิดเดียวคือ ฟรีเลย free spool เลยครับ เป็นรอบแปดด้วยนะตัวนี้ แปดจุดสี่ ด้วยนะคือเร็วมากครับ ชอบอ่ะ จะได้ไม่เปลืองแรงนะ save แรงไว้นะเวลาตกชะโดเนี่ยต้อง <laughs> ต้องค่อนข้าง save แรงนะหูย ไม่ต้องเค้นเลยทุกคนเหวี่ยงเบาๆก็ไปโคตรดีอะส่งเหยื่อดีครับเพราะว่าด้วยความที่ปรับหน่วงยี่สิบเบอร์นะฮะตัวนี้ค่อนข้างละเอียดนะ มันไม่เหมือน ดี ซี นะฮะ ดี ซี มันมีปรับแค่สี่ระดับนะครับผมสี่ระดับมันก็เลยไม่ละเอียดเท่านี้นะฮะ ตัวนี้ถือว่าละเอียดมากยี่สิบระดับนะ โอ้โหเอาเป็นว่าส่งเหยื่อดีครับ ครอบคลุมด้วยเหยื่อเบาเหยื่อหนักได้หมดเฟืองค่อนข้างเนียนด้วยหรืออาจจะเป็นเพราะรอกใหม่ก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> ก็คงจะเป็นด้วยแหละเป็นเพราะรอกใหม่ด้วย เออเฟืองมันก็เลยยังเดี๋ยวลองปรับเป็นเบอร์หกดูครับ ด้วยความที่มันสวนลมนะตอนนี้มันก็เลย คุมฟูอาจจะยากนิดนึงนะ ตอนนี้แก้ฟูก่อน <laughs> เอาเป็นว่า <laughs> เดี๋ยวจะจบคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็การใช้งานนะฮะจริงๆระยะการตีเนี่ยมันอยู่ที่น้ำหนักเหยื่อนะทุกคนแล้วก็ความยวบยาบของคันด้วยนะก็มีส่วนนะจะให้ผมบอกว่ารอกนี้ตีไกลรอกนี้ตีไม่ไกลเนี่ยมันก็บอกยากนะครับผมถ้าเอาตามความจริงนะมันอยู่ที่น้ำหนักเหยื่อล้วนๆนะฮะระยะการตียิ่งเหยื่อหนักยิ่งเป็นพวกกระดีอย่างเงี้ยโอ้โหรับรองหมด spool แน่นอนแต่พอเป็นเหยื่อยางเหยื่อน้ำหนักที่เบาลงมาระยะการตีมันก็จะสั้นลงนะครับก็ไม่ขอพูดถึงเรื่องระยะนะครับแต่พูดถึงเรื่องของ feel feeling ในการใช้นะครับก็สรุปก็คือเฟืองเนียนวัสดุดูดีครับผมดูแบบพลาสติกแข็งอะเป็นทรงเงาดูหรูหรานะครับผมแล้วก็ body ถ้าเทียบ ดี ซี รหัสหนึ่งห้าศูนย์ของฝั่ง Shimano กับหนึ่งห้าศูนย์ของฝั่ง Daiwa ผมรู้สึกว่าจากที่ผมใช้มาทั้งคู่นะฝั่ง Daiwa จะ body จะใหญ่กว่านั่นเองนะครับนี่ครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ sv tw หนึ่งห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะราคา หกพัน กว่านะครับด้วยความที่เป็นรอบ แปด รอบ เจ็ด จะประมาณ ห้าพัน กว่านะครับตัวนี้ซื้อมาจากแอปส้มนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวรอกตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ